สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ With Ford Channel นะครับหรือว่า Ford Beyond นะครับผมวันนี้ผมนำรถกระบะนะครับ Wildtrak นะครับ มาส่งมอบ กันถึงจังหวัดตรังเลยครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลนะครับ อยู่ที่ ปากอ่าวนะครับผมเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันสักนิดนึงนะครับว่า เรามาส่งมอบจริงถึงที่จริงๆนะครับผม นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศสักนิดนึงครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับที่ผมแต่งให้นะครับ จะเป็น แนวไหนนะครับผม บอกก่อนนะครับคันนี้จะเป็นตัว Wildtrak นะครับ ตัวขับ2นะครับผมตัวนี้จะเป็น Wildtrak สีส้มนะครับ จะมีค่าสีเพิ่มอีกประมาณ 10,000 บาทนะครับ ราคาจำหน่ายณปัจจุบันนะครับ ผมอยู่ที่ 1,309,000 บาทนะครับ แต่ราคาฟอร์ดปรับใหม่นะครับ เพิ่มอีก 3,000 บาทนะครับ ผมก็จะเป็น 1,42,000 บาทนะครับสำหรับสีส้มคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ชุดแต่งที่ผมแต่งให้ไปจะเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งของตัว F150 ตัว Spider นะครับผม ตัวทั่วไปแล้วนะครับ ชุดแต่งตัวนี้จะค่อนข้างฮิตสำหรับ กลุ่มฟอร์ดโดยเฉพาะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว สกู๊ปนะครับสกู๊ปอันนี้จะเป็นสกู๊ปแลบนะครับ พร้อมทำสีนะครับผม นะครับ ตัดสี ส้มนะครับ แล้วก็ดำด้านตรงนี้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นตัวโลโก้ฟอร์ดนะครับ โลโก้ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ จะทำเป็นสีส้มหรือว่าเป็นสีอะไรก็ได้อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นตัว ครอบไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นโทนแบบ ดำดำด้านนะครับ จะเป็นโทนตัดกันนะครับ เพื่อให้มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม ตัวตรงนี้ก็จะเป็นตัวไฟ signature นะครับ เป็นตัวไฟตัว C นะครับ ซึ่งเวลาเราขับขี่ในเวลากลางคืนเนี่ยก็จะมีไฟตัว C เกิดขึ้นนะครับผม ตัวไฟตัดหมอกตรงนี้ก็เป็นกันชน ตรงรุ่นนะครับ สามารถใส่ได้เลย นะครับผม ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันชนที่มีตัวเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับผมเซ็นเซอร์ตัวนี้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมก็คือตรงรุ่นเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หน้า4จุดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อแบบ 6 นิ้วนะครับ แบบไม่มีหมุดนะครับ ซึ่งซุ้มล้อตัวนี้จะมาเชื่อมกับตัว กันชนพอดีนะครับผม นะครับถัดมาจะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ ซึ่งล้อแม็กตัวนี้นะครับ ลูกค้าต้องการลายเป็นก้านนะครับ แล้วก็มีตัดดำตรงนี้นะครับผมพร้อมยางมอนสเตอร์ตัวนี้เป็นยาง AT2 นะครับ ลายยางค่อนข้างโหดเลยนะครับ เป็นยางกึ่งออฟโรดนะครับ วิ่งทางเรียบได้ทางฝุ่นได้นะครับ อันนี้ก็วิ่งมาจาก ปทุมธานีครับถึงจังหวัดตรังก็จะก็นุ่มนวลนะครับขับขี่สบายแน่นอนครับผมสบายใจได้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวพวกครอบต่างๆนะครับครอบ แก้มนะครับ ผมครอบกระจกอะไรอย่างนี้เราก็ ทำให้มันเป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อจะได้ เข้ากับตัวรถนะครับ ผม ที่ศีรษะเราก็ติดให้นะครับ เบ้ามือจับนะครับ ตัวนี้เอาไว้เวลาเราเปิดประตูใช่ไหมครับลืมบอกไปนะครับคันนี้จะเป็นระบบ Immobilizer นะครับ เวลาเรา กุญแจในรถใช่ไหมครับ เรากุญแจปุ๊บเนี้ย รถก็จะสามารถเปิดได้ทันทีเลยนะครับ ถ้าต้องการจะล็อกเราแค่สัมผัสตรงนี้เบาๆนะครับ รถก็จะล็อกทันทีนะครับ ผม อันนี้เรามีเผื่อไว้เพื่อเวลาเราเอามือไปโดนอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่โดนสีรถนะครับ ผม อันนี้ลูกค้าต้องการสติกเกอร์แบบไม่เยอะมากนะครับ ผมก็เลยทำเป็นสติกเกอร์ตัว Ranger ตัวใหญ่ให้นะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับผม ไม่พอนะครับครอบฝาถังของเราก็เป็นโทนดำด้านทั้งคันนะครับ ง่ายๆว่าคันนี้จะเป็น Orange with the Black นะครับผมก็คือดำด้านตัดกับตัว สีส้มนะครับผม นี่เป็นซุ้มล้อหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะมีเป็นพวกครอบไฟหลังให้นะครับครอบไฟตัวนี้ก็จะเป็นดำด้านเช่นกัน นะครับผม ครอบตัวโลโก้ นะครับครอบมือจับเปิดตรงนี้ก็ เปิดให้นะครับ ผมอันนี้เป็นตัว ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับค่อนข้างจะเบามากเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ทั้งหมดเราก็คืนให้กับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าหรือว่าอุปกรณ์ ที่มากับตัวรถเราคืนให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับผม ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการชมรถ ไปแล้วนะครับผมชอบการตกแต่งแบบนี้ไหมครับถ้าชอบการตกแต่งแบบนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย 0% นะครับหรือว่าส่วนลดแบบจัดเต็มนะครับผมมีให้หลายรูปแบบนะครับถ้าลูกค้าต้องการแบบไหนเนี่ยผมสามารถจัดให้ลูกค้าได้แน่นอนครับ ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ Facebook กับเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับยังไงก็ถ้าสนใจในคลิปอื่นๆที่ไม่ใช่เป็น Wildtrak เป็นรถรุ่นอื่นเนี่ยสามารถติดตามได้นะครับก่อนจากกันนะครับยังไงรบกวนกด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนสักนิดนึงนะครับเผื่อเรามีคลิปดีๆต่อไป จะได้ ไม่พลาดชมกันนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ